เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แอคไลน์ลายนี้ลายเดียวค่ะลายนี้ลายเดียวลายอื่นมิจฉาชีพทั้งหมดนะคะ บี หกเจ็ดแปดเก้า ใครจะสมัครเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลายนี้ลายเดียวเท่านั้นนะคะลายนี้ลายเดียวเท่านั้นนะคะค่าสมัครเข้ากลุ่มสามร้อยบาทตลอดชีพ อ่ะโอเคถูกหวยก่อนแล้วค่อยเข้ากลุ่มก็ได้เออบอกเจ๊หนูรอถูกหวยกับเจ๊ก่อนเดี๋ยวหนูจะเข้ากลุ่มได้ลูกไม่จำเป็นนะคะหนูไม่จำเป็นแบบว่า อ่าหนูไม่จำเป็นจะต้องสมัครหนูรอมีโชคมีลาภกับเจ๊ก่อนเพราะว่าเจ๊เชื่อว่าเจ๊ก็ให้โชคให้ลาภคนถูกกันก็เยอะอย่างเมื่อวานเนี้ยฮานอยเข้าบนล่างก็มีคนบอกว่าเออวันนี้หนูถูกฮานอยกับเจ๊หนูขอสมัครเข้ากลุ่ม ก็มีนะคะรอมีโชครอถูกหวยอ่ะเจ๊แบ่งปันแนวทางฟรีทุกวันนะรอมีโชคมีลาภกับเจ๊ก่อนก็ได้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้ากลุ่ม เออเออนะ เออ บางคนบอกว่าเข้ามายังไม่รู้จักเข้ามายังไม่เคยติดตามนะคะก็รอดูเลขก่อนรอดูแนวทางก่อนว่าเผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันแล้วเราค่อยเข้ากลุ่ม วี พี กันนะคะเออติดดูผลงานกันก่อนเออไม่ต้องสมัคร ยังไม่แน่ใจยังไม่สมัครใจยังไม่ชัวร์หนูยังไม่ต้องสมัครเข้ากลุ่ม นะคะ เออหนูรอมีโชคมีลาภกับเจ๊อยู่ในกลุ่มค่ะแอดมินน่ารักมากนะคะขอบพระคุณค่ะเลขเจแม่นจริงขอบพระคุณค่ะ อ่าวันนี้วันเกิดยี่สิบหกมกราขอให้มันหมานอ่ะขอให้โชคดีนะคะ อ่ะ ไปรัฐบาลเนาะ เม็ดเดียวเนาะรัฐบาลไปเม็ดเดียวขออ่านคอมเมนต์บ้างนะคะถ้ารูดอย่างจะคุ้มกว่าใช่ไหมคะถ้ารูดก็จะคุ้มค่ะถ้ารูดถ้าเอาความมั่นใจความชัวร์เนาะเดี๋ยวนี้เขาก็เล่นรูดเล่นอะไรกันหมดแล้วมันก็ ชัวร์กว่า นะคะเออ อ่ะโอเค พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะ พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมานะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียวเลย น่าสนตัวเลขตัวนี้เป็นตัวเลขที่น่าสนอยู่นะคะพิมพ์เม็ดเอ้ยพิมพ์รวยขึ้นมาค่ะ แม่สวยมากขอบพระคุณลูก เออเอาไปซื้อลองหาไปซื้อรัฐบาลติดไว้เนาะ เออลองไปหาซื้อรัฐบาลติดไว้ นะลูกนะ รัฐบาล เดี๋ยวเขียนวันที่ก่อนเม็ดเดียวตัวเดียวพอ ชอบก็ซื้อไม่ชอบเราก็ผ่านก็แค่นั้นแหละพิมพ์รวยมาค่ะเราจะได้รวยๆกันอ่ะมาฮะ รัฐบาล ในกลุ่มเจ๊บอกแล้วนะในในเลขของตัวนี้นะคะ ในกลุ่มเจ๊บอกไปแล้ว พิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะ ทุกท่านพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาค่ะขอให้รวยกันสมพรปากทุกท่านนะคะ ในกลุ่มเจ๊บอกไปแล้วนะในเลขของตัวนี้นะคะ รวยๆค่ะเจ๊อ่ะให้ไปเจ๊ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไหมแต่เราก็ให้กันไปเพื่อเป็นแนวทางเป็นโชคเป็นลาภเผื่อมันจะถูก เออเจ๊ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันจะออกเลขนี้แต่เราก็ให้กันไปเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ดูที่ดูกลุ่มที่
เออให้ไปบางคนอาจจะชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะคะ อืมบางคนก็ชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ถ้าเห็นเลขแล้วนะคะก็ให้ไปเป็นเป็นเพียงแนวทางเนาะ ในเรื่องของการที่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็อีกส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าเลขเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ที่ความชอบด้วย นะคะ แล้วพิมพ์ขอบคุณให้ด้วยค่ะใครแคปแล้วพิมพ์ขอบคุณให้ด้วยค่ะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดนี้เม็ดเดียวสองสามนะคะ capture แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณ ขอบคุณให้ด้วยนะพิมพ์คำว่าขอบคุณให้ด้วยนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะแนวทางที่ให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เจให้ล้วนมีเข้าล้วนมีหลุดเพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรแน่นอนกับคำว่าหวยโปรดใช้สติทุกครั้งในการเสพสื่อโซเชียลมีเดียด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ โอเค ฝากฮานอยด้วยนะอย่าลืมฮานอยกันล่ะคะเออเอาสนแต่รัฐบาลเดี๋ยววันนี้ฮานอยเข้าบนล่างแบบเมื่อวานอีกไอ้เจ๊หนูลืมมัวแต่มัวแต่ดูเอาจ้องแต่เอาแต่รัฐบาลหนูลืมอีกแล้ว อืมเจ๊หนูลืมค่ะหนูมัวแต่หมูหนูมัวแต่มองรัฐบาลหนูลืมอีกแล้วค่ะเจ๊ขา ขอบคุณนะคะขอบพระคุณผิดถูกก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วของแบบนี้เขาไม่ว่ากันแล้วมันหมดยุคที่จะต้องมาว่ากันแล้วเนาะเออเลขเข้าไม่เข้าเขาก็ไม่ว่ากันแล้วนะคะเออมันมายุคนี้แล้วว่ามันมันมายุคใหม่แล้วว่ามันมายุคจนมาอืมวงการนี้เขามาจนไหนแต่ไรแล้วว่าเขาไม่ว่ากันแล้วเลขไอ้ส่วนเรื่องของที่แบบว่าเลขจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ย เออ มันหมดยุคที่จะต้องมา inbox มาด่านะคะมันหมดยุคที่จะต้องมาด่าโจมตีกันแล้วเขาให้กันไปเนี่ยก็เป็นซื้อกันแบบสนุกสนานเฮฮาไปไม่ได้ว่าซื้อให้ไปก่อเกิดหนี้สินที่มันแบบใหญ่โตนะคะเลขดับงวดนี้ยังค่ะ สูตรรัฐบาลจริงๆเลยจะวันที่สามสิบเอ็ดนะคะอันนี้เจ๊ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้ก่อน นะคะยังยังไม่บอกเพราะว่าสูตรเต็มรัฐบาลเจ๊จะลงให้ในกลุ่มก่อนในวันที่สามสิบนะคะเดี๋ยวเจ๊จะลงรัฐบาลให้ นะคะอันนี้เอาไปซื้อกันเล่นๆก่อนแต่ตัวเลขตัวนี้น่าสนพอสมควร